ไอ้ที่เราที่ว่าเอาไปเก็บอะนะเก็บหมองไหนแม่บรู
โอเคครับ วันนี้เราก็มาซื้อสีนะครับ เอาไปทำ รถนะครับ อันนี้สีตัวนี้แบ่งขายได้ด้วยนะครับ
ครับ
ร้านอยู่ที่อำเภอปราสาทนะครับ ร้านผสมสีรถยนต์นะครับ
มาแล้ว
รถบรรทุกก็ผสมได้ครับ ไม่ใช่ว่ารถยนต์อย่างเดียว
ได้
<laughs> แต่นี่เป็นชื่อร้านใช่ไหม
บรรทุกก็รับครับ
ผสมสีอยู่ที่ อำเภอปราสาทตรงข้ามกับนี่ ศรีสวัสดิ์
ตรงข้าม TOT ก็ได้อะ
TOT ก็ได้สองอย่าง เลยธกสมาครับ ก่อนจะถึงแยกอะไรนะสี่โค
เนี่ยพี่มันเป็นชมพูเงี้ย
โอ้สวยเลยครับ
สวยไหมเออ
สวยสวย สวยมากเลย อันนี้คือ ทางร้านบอกว่าถ้าใช้ไม่เยอะ
แบ่งได้ครับ
แบ่งได้นะครับ แบ่งได้
เราใช้น้อยซื้อน้อย
สามารถแบ่งได้นะ แต่บางยี่ห้อคือแบ่งไม่ได้ นี่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ ไว้ผสมสี อันนี้มันเป็นอะไรช่าง
อ๋อเป็นกาวครับตัวนี้
อ๋อ สีบอลบ่
ใช่ครับคือบอล
อืม
ม่วงก็คือขาวม่วงน้ำเงิน
อาร์ต อันนี้ใส่สีอะไรบ้างช่าง
อ๋อหลักๆก็บอลก็มีบอลตัวหลักก่อน
อ๋อ
หลักตามด้วยพวกสีม่วงสีน้ำเงิน แล้วก็ดำ
นี่อันนี้ใช้ไม่เยอะครับ อันนี้เอาไป แลบลายครับ ใช้ไม่เยอะ อันนี้เราทำสี ที่เราตัดออกนะครับ ที่ตัดออก เยอะมากเลยผสมสีไหม สียังสวยเลยอ่ะ
เนี่ยสวยเนี่ย
ชมพูหวานแหววเลย อันนี้ไปแลบลายนะครับ ไปแลบลาย เราใช้ไม่เยอะ ตอนแรกก็ ว่าจะซื้อไปเต็มกระป๋องนั่นแหละ แต่เจ๊บอกว่า
มีแบ่งด้วย
ใช้ได้ ครึ่งกระป๋องก็ได้ นี่ครับ ก็มีครับ อันนี้สี บอลประกาย อันนี้เราต้องรองพื้นก่อนใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะใช่ คือตัวเนี้ยมันต้องรองพื้นก่อนที่เราจะพ่นแก้วเนาะถ้าเราไม่รองบอลสีจะไม่เป็นแก้วเนาะ
อ๋ออันนี้คือความรู้นะครับ
ครับ
ผมก็ไม่ใช่ช่างสีหรอก
อืม
แต่เขาใช้มาซื้อ
จ้ะแต่ทีนี้จริงๆแล้วสีอันนี้สองกระป๋องมันควรจะอันนี้สองกระป๋องด้วยแต่ช่างเขาอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าเออเออครับ
เทคนิค มีเทคนิค แต่มันใช้ไม่เยอะไง
<laughs> ใช่ใช่ถ้าไม่พอค่อยมาซื้อเพิ่ม
ใช่ครับ
3830
ไหนรองพื้นตัวไหน อันนี้ใช่ไหม
อันนี้รองพื้น 2K
2K
ขั้นตอนแรกของการ ก่อนที่เราจะยิงสี
ยิงสีนี้
เนาะ ใช่ ตัวนี้เสร็จก็ตามด้วยตัวนี้ พอตัวนี้เสร็จก็ตามด้วยแก้วค่ะ
ตัวนี้แก้วสุดท้าย แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็ตามด้วยแลกเกอร์เคลือบ
แลกเกอร์เคลือบ แล้วก็อันเป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ค่ะ
ของการทำสี ร้านก็อยู่อำเภอปราสาทนะครับ
มาได้เลย
มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ในตามนี้เลยครับ หรือว่าใครจะมาโทรมาสอบถามก่อนได้เลย เนี่ย 091 2 เอ้ย 0207785 นะครับ นี่ครับก็จะ อยากได้แบบไหนก็มานี่ครับมาพ่นอยู่นี่ได้เลย มาลองสีอยู่นี่ก่อน อันนี้คือใครอยู่ละแวกแถวนี้ หรือทำสีแถวนี้นะครับ อยากเอาไปพ่นเองอะไรเองนะครับ มาที่นี่อยู่ที่อำเภอปราสาท นี่ครับ ทั้งหมดยอดเท่าไหร่เอ่ย
3830ค่ะ
3830 3830มาจ่ายตังค์ให้หน่อย
เท่าไหร่
3,800
เอาสีอะไรบ้าง
มาดูเอา ก็เอาสีอะไรก็เอาสีแค่น้ำเงินแล้วก็รองพื้นแลกเกอร์ แล้วก็สีโป๊ โอ้ ลังเดียวก็พอดีเลยไหม
นี่ค่ะ
นั่นกระดาษทราย นี่ครับ
รี
3,800ใส่รถ โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
นะจิจ่าโอน นู่นสีอยู่นู่น นี่ครับเอารถพ่อ มา ซื้อครับ
แกเอา ครบสีไปก่อน
ใส่เรียบร้อย วันนี้เอารถขนควายมานะ รถขนวัวขนควาย ของเสียนกเอ้ยของพ่อ น้องนุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สุรินทร์ต่อ น่าจะไม่หล่น น่าจะไม่หล่น โอ้ สเตนเลสยังรู้เลยอะ เงาแวบๆเลย เงาแวบๆเลย เราต้องถูกัน เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อเหล็กกันต่อ
เต็งเอาสีอะไรบ้าง
สีน้ำเงิน แล้วก็สีรองพื้น
ทำไมแพง
ก็ไม่ดู
เอาครบสีเลยหนู อันนี้อะไรเขียนอะไรเยอะแยะเลย
ไม่รู้ก็ไม่อ่านดูล่ะ
ก็อ่านไม่ออกจะเขียนอะไรหรอก
เจ๊จ๋า
เหมือนมันแบบเป็นสีนู่นสีนี่อะไรอย่างเงี้ย
เจ๊จ๋าอ่านไม่ออกอ่ะ มันมีสีรองพื้น สีโป๊
ไม่มีเลย
ก็นั่นมันเห็นสีรองพื้นมันน่ะ
ไหน
โอ้ย
ไหนรองพื้น นี่พื้น อะไรวะ
เด้
ไม่ทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ยหนึ่ง
ก็ไม่อ่านดูล่ะ
เอาก็บอกว่าดูจะเขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ตัวเลขเนี่ย ตัวเองเอาหลายสีขนาด
นายหอย สองสีเอง สามสีเอง
บอกว่าเออสามสีมันต้องมีสามถัง แต่นี่อะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
บ่ต้องเว้าหลาย เดี๋ยวสิพาไปซื้อควาย มื้อนี้มากับรถนายฮ้อยนำ เจ๊จ๋า เจ๊จ๋างง เฮ้ย โทรศัพท์ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็รอกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ